Stop.
สวัสดีครับ ผมชื่อบิ๊กนะครับ เป็นตัวแทนจากแผนกวิจิตรศิลป์ชั้นปีที่สอง วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี วันนี้เราจะพามาดูกันนะครับว่าแผนกวิจิตรศิลป์นั้นมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ สิ่งที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอาชีวศึกษาธนบุรีนะครับ ก็คือองค์พ่อพระพิษณุกรรม และนี่เป็นบรรยากาศหลัง องค์พ่อนะครับ ที่นี่ก็จะ ดูร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้แบบว่าเยอะแยะเต็มไปหมดสวยงามนะครับ เหมาะแก่การเรียน เดี๋ยวต่อไปจะพามาดูบรรยากาศภายในห้องปั้นของเด็กวิจิตรอาชีวศึกษาธนบุรีนะครับ
อันนี้คืออยู่ขั้นตอนไหน ก็เป็นการเก็บรายละเอียด
ยากไหมครับ เรียนปั้นเนี่ย ยากไหมครับ
ยากที่สุด แล้วก็สนุก
ยาก อ๋อ สนุกดีใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับผม
แต่พออีกแล้ว
เป็นการปั้นหุ่นเหลี่ยมตามแบบนี้นะครับ ครับผม และนี่เป็นผลงานเก่าๆของศิษย์ที่จบจากที่นี่นะครับ แผนกวิจิตรศิลป์ อันนี้เป็นในหลวงนะครับ แล้วก็อาจารย์ศิลป์ แล้วก็ต่างๆ อันนี้เป็นการปั้นนูนต่ำนะครับ เอา ปั้นลอยตัวก็จะอยู่ทางด้านนู้นนะ เป็นผลงานเก่าๆของพวกพี่ๆของเราเนี่ยแหละครับ ที่จบไปแล้ว วิชาที่เราเจอในแผนกวิจิตรศิลป์นะครับ มีหลายวิชามาก แต่ว่าวิชานี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เป็นหัวใจของการเรียนศิลปะเลย ก็คือวิชา drawing นั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเรียนที่นี่มันก็อาจจะมือดำนิดนึง ถ้าไม่เอาอะไรมาลองนะ
If there's nothing in it, and you'll ask yourself, Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Way out in the water, see it swimming.
สวัสดีครับ ผมชื่อบิ๊กนะครับ วันนี้ ผมมาเป็นตัวแทนจากแผนกวิจิตรศิลป์ชั้นปีที่สองนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังองค์พ่อจะเป็นที่สิงสถูสิงสถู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 เป็นที่สิงสถูสิงสถิตของเรา